ครับพลันที่นายชัยเกษมนิติสิริประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย ได้ออกแถลงการลงชื่อตัวเองนะครับแต่พรรคเพื่อไทยนำมันไปเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ของพรรค และคณะโฆษกของพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมายอมรับแนวทางนี้นั่นก็คือการแถลงการว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมจะนำเอากฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 รวมไปถึงพรบคอมพิวเตอร์ที่เรียกกันนะครับและพรบ การบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเข้าสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อหาทางแก้ไข พลันนั้นเองครับ องศาทางการเมืองพุ่งฉาร้อนติดเกขึ้นทันที หลายคนวิพากษ์วิจารณ์หน้านี่คือการเปิดหน้าเปิดตาเพื่อเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันอย่างชัดเจนของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ หลายคนแอบคิดไม่ได้ว่าหลังจากการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งลูกสาวคนสุดท้องของทักษิณชินวัตร นี่คือสงครามยกใหม่ที่ทักษิณชินวัตรกำลังจะก่อใช่หรือเปล่า วันนี้ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมนะครับนั่นก็คือคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาครับสวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับ
ก็ต้องบอกว่า หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ทันทีหลังจากที่นายชัยเกษมนิติสิริซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของ พรรคเพื่อไทยเนี่ยออกมาบอกว่าพร้อมจะนำเอาประมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรา 112 มาตรา 116 รวมไปถึงพรบคอมหรือความผิดฐานฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเข้าสู่การ แก้ไขในฐานะพรรคที่มีเสียงมากที่สุดในสภา เขาบอกกันว่านี่คือสงครามเปิดหน้ากับสถาบันของพรรคเพื่อไทยจริงไหมครับ
ต้องนับก่อนว่าคุณชัยเกษมเป็นใคร คุณชัยเกษมนิติสิริเป็นอดีตอัยการสูงสุดต้องถือว่าเป็นนักกฎหมายผู้ใหญ่ของเมืองไทย
ฮะ
เคยรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทโปรดเกล้าให้เป็นอัยการสูงสุดนั้นประการที่หนึ่งก็เป็นอดีต
ครับ
แต่คุณชัยเกษมก็มีความสนิทสนมกับคุณทักษิณชินวัตร สังคมรับรู้ได้
นี่เป็นถึงรักษาการหัวหน้าพรรคด้วย
และเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่คราวที่แล้วพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อพร้อมกับคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติสิทธิพันธ์และคุณชัยเกษมนิติสิริเพราะฉะนั้นหมากอันนี้เรียกว่าหมากการเมืองที่เดินพร้อมกับการเคลื่อนเปิดสภา
ถูกต้อง ครับ
และการเคลื่อนไหวของมวลชนที่ออกมา ที่ราชประสงค์
ฮะ
นะครับยื่นเงื่อนไขเรื่องแก้ไขมาตรา 112 ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยพร้อมๆกันก็แสดงว่าเป็นการเคลื่อนขบวนโดย ไม่ใช่คุณชัยเกษมทำเองแน่
ฮะ
ต้องได้รับฉันทานุมัติจาก เอาบอกคุณทักษิณก็ได้นะหรือเจ้านายก็แล้วแต่ที่อยู่ดูไบเพราะฉะนั้นการเคลื่อนนี้เนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณของสิ่งที่คุณทักษิณเคย present ผ่าน video conference ที่งานของเฮียเพ้ง ของคุณเกรียงการจินนันที่ถามบอกผมมีอีกหลาย scenario ที่จะออกมาซึ่งก็เปิดฉากด้วยน้องอุ้งอิง
ฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยเพจอันนี้ซึ่งพรรคเพื่อไทย
อืม
ต้องยอมรับว่าแถลงอย่างเป็นทางการนะเพราะได้ส่งลงเพจของพรรคเอง ก็แสดงว่าวิธีการ ต่อ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับส่วนพรบคอมเรื่องพรกฉุกเฉินก็เป็นเรื่องน้ำจิ้มธรรมดาแหละ
ฮะ
คนไทยรับทราบดีว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยมีไว้เป็นกฎหมายความมั่นคงเพื่อปกป้องสถาบัน พระมหากษัตริย์และเขียนไว้ชัดเจนว่า คนที่กระทำความผิดนั้นก็คือผู้ใดหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้าย
ฮะ
ต่อพระมหากษัตริย์ พระราชินีและองค์รัชทายาทมีแค่3พระองค์
ครับ ครับ
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรต้องไปแก้ไข สิ่งที่คุณกำลังจะเสนอเข้าสู่สภาอันนี้ต้องเกิดความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยว่า
ฮะ
คุณจะเสนออะไร เสนอยติเป็นกระทู้ถามเสนอยติเป็น กฎหมายโดยรวบรวมรายชื่อให้สสเกิน25คนแล้วเสนอแก้กฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือไม่ หรือเสนอเป็นยติเพื่อศึกษา ผมตอบอันที่1อันที่3ก่อนกระทู้ถามทั่วไปแต่คุณตั้งถามได้อยู่แล้ว
อืมไม่จำเป็นต้องออกแถลงการ
ไม่จำเป็นเพราะคุณก็ถามกันอยู่เป็นประจำแถลงข่าวแล้วก็ว่าไป
อืม ฮะ
อันที่3เนี่ยตั้งยติเพื่อเสนอกรรมาธิการวิสามัญหรือกรรมาธิการสามัญศึกษา คุณทำได้อยู่แล้ว
อืม
คุณมีกรรมาธิการ35คณะในสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยก็เป็นประธานกรรมาธิการเป็นรองประธานกรรมาธิการมีกรรมาธิการอยู่เยอะแยะ
ฮะ
เพราะอันที่1อันที่3ผมเชื่อเป็นไปไม่ได้ มันจะกลับมาสู่อันที่2ซึ่งก็ยังไม่รู้ละว่าจะรวบรวมอะไรกล้านำรายชื่อสสเข้าชื่อเสนอแก้กฎหมายนี้ไหม แต่บอกได้เลยว่ากฎหมายนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ตราบใดที่เหมือนกับกฎหมายที่บอกมีโทษประหารชีวิตสำหรับคนฆ่าคนตายมีโทษประหารชีวิตสำหรับคนทุจริตคอร์รัปชัน
ฮะ
มีโทษจำคุกตลอดชีวิตสำหรับพวกค้ายาเสพติดอะไรต่างๆกฎหมายเหล่านี้ไม่ได้มีปัญหา
ครับ อืม
มันอยู่ที่คนปฏิบัติคนใช้
ครับ
เหมือนชาวบ้านทั่วไปนะใครมี คุณมาฟ้องผมข้อหาหมิ่นประมาทผมฟ้องคุณข้อหาหมิ่นประมาทอันนี้ทำได้แต่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงอยู่เหนือการเมืองแม้อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินีหรือองค์รัชทายาทซึ่งมี3พระองค์เท่านั้นนะ
ฮะ อ่า
จะไปใช้กฎหมายเพื่อฟ้องร้องบุคคลหรือประชาชนคงไม่ได้
ฮะ
การที่ต้องทำคือรัฐทำแทน
อืม
นะครับก็แบบเดียวกับที่ กฎหมายปกป้องประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
ครับ
กฎหมายปกป้องพระมหากษัตริย์ของหลายประเทศในโลก
ครับ อันเนี้ยผมเชื่อว่าคนไทยเข้าใจคนไทยที่สติดีๆเข้าใจแต่อย่างนี้ครับคุณสมชายครับประเด็นก็คือว่าที่เขารู้สึกต้องใช้คำว่าสมเพชกับแถลงการเนี่ยเพราะว่าขึ้นด้วยคำว่าปัญหาการใช้กฎหมายอาญาดำเนินคดีเพื่อจำกัดความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างอย่างล้นเกินเขาถามเลยว่าการด่าทอพระมหากษัตริย์ด่าทอองค์รัชทายาทด่าทอพระบรมวงศานุมันเป็นการคิดต่างทางการเมืองยังไงแล้วคนที่ใช้สิทธิทางการเมืองอย่างล้นเกินคือคนที่ด่าไม่ใช่หรือไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเขาบอกว่ามันน่าสมเพชไหมสำหรับการแถลงการแบบนี้
ครับ ผมเรียนเลยนะครับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยระมัดระวังในการ แจ้งข้อหา
ฮะ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112นี่มาก
ฮะ
นะครับมีไม่ว่าสมมติไปแจ้งความที่โรงพักมีพนักงานสอบสวนของตำรวจยังไม่พอนะคณะกรรมการสอบสวนยังต้องส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการกฎหมายของตร.พิจารณาก่อนว่าจะเห็นควร
อ่า ฮะ
สอบอะไรเพิ่มสอบผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิแล้วสั่งฟ้องหรือไม่
อืม เอาล่ะ ส่วนอื่นอีกนะคุณสมชายมันอาจจะมองข้ามได้แต่จริงๆแล้ว ประชาชนก็บอกว่ากรณีที่คุณหาว่ารัฐบาลนี้ ดำเนินคดี112 116พรบคอมหรือความผิดฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองแบบล้นเกินเขาถามกลับทันทีว่าพรรคเพื่อไทยลืมแล้วหรือว่าพรรคเพื่อไทยเองก็เอาความผิดตามมาตราฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินไปเอาผิดคนอื่นเขาตั้งแต่แรกในสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลด้วย
ก็ เอาอย่างนี้เอาพรกฉุกเฉินก่อนพรกฉุกเฉินเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2548 คนที่ร่างผมไม่รู้คุณชัยเกษมร่างหรือเปล่านะแต่คนลงนามเนี่ยคือคุณทักษิณชินวัตร
อืม ฮะ นั่นไง
พรกฉุกเฉินฉบับนี้ไม่ได้แก้ไขอะไรเลย
ฮะ
ใช้สมัยคุณทักษิณใช้สมัยคุณสมชายใช้สมัยคุณยิ่งรักษณ์คุณสมัครใช้มาหมดเลยในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยคุณอภิสิทธิ์ก็ใช้
ครับ อืม ฮะ เขาบอกว่าทุกวันนี้ไอ้ม็อบทะลุแก๊สทะลุถุงยางทะลุผ้าถุงอะไรเนี่ยนะทั้งเผารูปในหลวงทั้งเผาบ้านเผาเมืองยิงตำรวจเกือบตายยิงกันเองจะตายหาว่านี่คือการใช้อำนาจผิดพรกฉุกเฉินแบบล้นเกินในสมัยกปปส.ไม่มีใครทำอย่างนี้ทุกวันนี้ติดคุกพรกฉุกเฉินจากรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลคุณชัยเกษมเกือบทุกคนแปลกไหมคุณสมชาย
ก็ เรียนว่าเวลามีอำนาจตัวเองก็ใช้อำนาจแบบนั้นแหละ
ฮะ
ซึ่งยิ่งกว่าล้นเกินอีกนะ
อ่า
หลายครั้งเนี่ยกรณียกตัวอย่างเช่นม็อบเสอ้าย
ฮะ
ยังไม่ทันเคลื่อนขบวนเลยก็เอาทั้งแก๊สระดมยิงใส่
ฮะ
ในสมัยที่ปิดประตูพันธมิตรโดนที่7 ตุลา
อ่า
51 นั่นก็ใช้เพราะ
มีคนตาย 2 คนด้วย
มีคนตาย2 คนมีน้องโบมีแขนขาดขาขาด
ฮะ
แล้วยิงแก๊สน้ำตาเนี่ยไม่ต่ำกว่า10,000 นัด
ฮะ
และไอ้แก๊สน้ำตาเนี่ยผมเป็นประธานสอบเอง
อืม
มันมีสาร C4 ที่ทำให้น้องโบเสียชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
นั่นก็คือใช้พรกฉุกเฉินอันนั้นล้นไหมล่ะอันนั้นยิ่งกว่าสังหารประชาชนอีก
อืม ก็นี่ไง คนเขาถึงงงว่า แถลงการฉบับนี้ถ้าออกในนามส่วนตัวก็ว่าตลกแล้วแต่ปรากฏว่าพรรคการเมืองซึ่งอ้างตัวว่ามีสมาชิกมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรบอกต้องการแนวทางนี้คนเขาก็เลยสงสัยว่านี่คือการเปิดศึกกับสถาบันชัดเจนใช่ไหม
ก็ต้องดูกันต่อไปครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นการเดินคู่ขนาน ระหว่างสองเรื่องคือหนึ่งเนี่ยมวลชนที่เคลื่อนออกมาไม่ว่าจะเป็นลุงเพนกวินอะไรพวกนี้ที่ติดคุกติดตารางกันอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
ศาลยังไม่ได้ชี้มูลเนี่ยนะยังไม่ได้คำพิพากษาถึงที่สุดนะครับแต่ว่า ประกันออกมาไม่ได้เนี่ยไปดูพฤติกรรม หมิ่นพระบรมเดชานุภาพตั้งแต่ทั้งหมด
แล้วทำซ้ำตลอด
ถูกต้องศาลถึงไม่ให้ประกันเนี่ยคนเหล่านี้เคลื่อนอีกรอบเพราะอะไรครับ หลักก็คือเพื่อให้กฎหมายยกเลิกแล้วตัวเองจะได้พ้นผิดไงกฎหมายเป็นคุณ
ฮะ อืม อืม
ทีนี้พอเพื่อไทยกระโดดงับด้วยเพราะอะไรเพราะว่าอยากได้ ฐานเสียงของกลุ่มก้าวหน้ากลุ่มก้าวไกลอะไรก็ว่าไปอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเดินคู่ขนานระหว่างการถล่มรัฐบาลในสภา
อ่า อืม อืมอืมอืม
ขณะนี้ ให้เกิดความสั่นคลอนเพราะ ผมบอกได้เลยละพรรคการเมืองไหนก็ตามไม่ว่าก้าวไกลหรือเพื่อไทยรู้อยู่แล้วว่าการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ไม่มีทางสำเร็จ
ทำไมครับทำไม
ประการที่หนึ่งสว250 คนแบบพวกผมเป็นไดโนเสาร์ คุณผ่านสภาผู้แทนมาได้คุณไม่มีทางผ่านผมแม้แต่
ขั้นตอนมันเป็นยังไงขั้นตอนเป็นยังไง
ขั้นตอนเดียว คุณสมมติคุณแก้ประมวลกฎหมายอาญาคุณเสนอเข้าสู่สภา
อืม
ผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลตั้งแต่ภูมิใจไทยที่เอ่ยชื่อภูมิใจไทยก่อนเพราะเขาประกาศเสื้อสีน้ำเงินชัดเจนพลังประชารัฐประชาธิปัตย์
ฮะ ชาติไทย
ชาติไทย
อืม
ชาติพัฒน์ไม่เอากับคุณเพราะเสียงข้างมากในสภาเขาคว่ำแล้วเห็นไหม สมมติหลุดมาได้โดยพลั้งเผลอ
คุณต้องได้ก่อน205เกินครึ่งของสภาล่างก่อน
ก็เอาว่าเกินตั้งกรรมาธิการสมมติแก้กฎหมายประมวลกฎหมายอาญาจะแก้เป็นยังไงก็แล้วแต่นะผ่านพับตั้งกรรมาธิการผ่านวาระ 2 3 มาได้ ซึ่งผมยืนยัน 100% ว่าไม่มีทางผ่าน
อืม
เกิดผ่านขึ้นมาได้ฟลุกใช้คำว่าฟลุกเลยหลุดมาที่สภาวุฒิสภาคว่ำตั้งแต่วาระแรก ไม่ต้องพูดคำอื่น
ยังไงก็ต้องไปอยู่ที่วาระนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ทำไมต้องทำ
จุดประกายไว้ก่อนไหม
จุดประกายสงคราม
ใช้คำนี้เลย
ถูกต้องนี่คือการเมืองอีกหมากหนึ่งอีกหนึ่งซีนาริโอ เพื่อหวังผลแค่หมากกดดัน เขาไม่ต้องการชนะ
ให้ตัวเองได้กลับบ้าน
ก็แล้วแต่กดดันว่าถ้าให้ฉันเป็นรัฐบาล เหมือนสมัยปี 53 ไง ถ้าฉันเป็นรัฐบาล ก็จะไม่มีการเผาเมือง ก็จะไม่มีการจาบจ้วงสถาบันแล้วก็ปี 54 ก็ได้รัฐบาลปูมาเป็นนายกรัฐมนตรีเห็นไหมมีคนบางส่วนเชื่อ ว่าทฤษฎีนี้น่าบ้านเมืองจะได้สงบ เขาจะได้เลิกเผาเมืองสักทีเขาจะได้เลิกฆ่าพลเอกร่มเกล้าเลิกสังหารประชาชน แล้วเลิกจาบจ้วงสถาบัน พอปี 54 ก็ได้คุณปูมาเป็นนายกรัฐมนตรี ทฤษฎีนี้กำลังถูกขายไอเดียว่า วันนี้มีคนต้องการล้มสถาบันวันนี้กำลังมีการมีม็อบทะลุแก๊สป่วนเมืองตลอดถ้า ให้ฉันเป็นรัฐบาลสิ ฉันจะจัดการให้อยู่เลย
เดี๋ยวทฤษฎีนี้แปลกมากถ้าสมมุติเป็นผมนะผมไม่ได้พูดถึงพรรคเพื่อไทยนะ
เนี่ย
เกิดสมมุติใครเสนอทฤษฎีนี้ให้ผมพิจารณาอย่างแรกผมต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยเองเป็นโจรนี่หว่าทำไมเองถึงบอกว่าพอเองมาแล้วโจรมันถึงจะหายอ่ะ
เอาหน้าสังคมรับรู้ตั้งแต่ต้น
พวกเดียวกับโจรหรือเปล่า
สังคมรับรู้ตั้งแต่ต้นว่าเบื้องหลังของพรรคนปชกลุ่มนปชที่เคลื่อนไหวครั้งที่แล้วเมื่อปี53อ่ะ
ใครอยู่เบื้องหลัง
ใครอยู่เบื้องหลังทุนมาจากไหนเคลื่อนเรือมาจากไหนเงินมาจากไหนท่อน้ำเลี้ยงจากไหนรู้อยู่แล้ว
ฮะ ฮะ
สั่งตรง video conference เข้ามาในม็อบ
ฮะ
เคลื่อนที่ถนนอักษะอย่างไรเคลื่อนที่ราชประสงค์อย่างไรไม่ได้อายหรอกไอ้นี่ก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยเพื่อไทยอาจจะไม่ได้เคลื่อนม็อบมากนัก
ฮะ อืม
แต่กลุ่มของก้าวหน้าเอาก้าวหน้าแล้วกันนะก็คือก้าวไกลก้าวหน้าอันเดียวกันเนี่ยก็พยายามเคลื่อนมวลชนแต่มวลชนเนี่ยไม่นิ่งไม่ใหญ่พอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ใกล้วาระเลือกตั้งเพราะแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตร2ใบแล้วหวังแลนสไลด์เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งต้องการดึงเสียง New Voter
อืม
นะว่าเฮ้ยอยากปฏิรูปสถาบันใช่ไหมความจริงไม่ใช่หรอกเด็กพวกนี้เขาคิดเรื่องล้มสถาบัน นะไอ้นี่ก็ต้องหาคะแนนไอ้พวกนี้ต้องการล้มคดีตัวเองก็เข้าไปหาคะแนน
อืม
ส่วนที่สองถ้าผมเป็นรัฐบาลผมเนี่ยผมพูดได้เลยนะ ผม control พวกนี้ได้หมดแหละก็เหมือนหัวหน้ามาเฟียใหญ่อะผม control ไอ้แก๊งทะลุแก๊สผม control ไอ้แก๊งที่มาชุมนุมให้หยุดได้หมดไม่มีการเผาเมืองเหมือนปี
อืม
53ผม control ไอ้พวกที่ปล่อย Twitter โซเชียลล้มสถาบันอยู่
ฮะ
เพราะฉะนั้นให้ผมเป็นรัฐบาล
อ่า
แล้วออกพรกนิรโทษกรรมสุดซอยสิ
ครับ
แบบเดิมเห็นไหม
อืม
มันก็กลับมาเหมือนเหตุการณ์ปี53 54
นะคุณผู้ชมทฤษฎีนี้ดูว่าจะจริงเท็จอย่างไรแต่แน่นอน การออกมาหนุนหลังว่าจะเอามาตรา112โดยเฉพาะเลยนะ เข้าสู่การพิจารณาแก้ไขในสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยรอบนี้ ยังคงไม่จบง่ายๆในแถลงการเองค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงกับการดูหมิ่นศาลพอสมควรเดี๋ยวผมจะพักไว้ตรงนี้แล้วกลับมาช่วงหน้าครับ